สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาทำ challenge สุ่มวาดรูป 4 วันนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะแล้วมันก็จะเป็นวันแรกนะคะ ทุกคนในการสุ่มวาดรูปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนไปเลย และนี่คือสิ่งที่เราสุ่มได้นะครับ ขั้นตอนแรกเราใช้โครงสร้างของ ibis Paint ในการตัดเส้นค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาวาดผมน้อง ผมที่เราสุ่มได้เป็นผมสั้น จากนั้นก็วาดชุดของน้อง น้องจะมีปลอกแขนที่ตรงมือสองข้าง จากรูปต้นแบบกระโปรงของน้องจะสั้นๆนะคะ และก็มีถุงเท้าครอบเอาไว้ ถุงเท้าของน้องจะไม่เท่ากัน และมีรองเท้าผ้าใบ จากนั้นเราก็วาดเขามังกรให้น้อง ตามด้วยหาง หางน้องก็จะสั้นๆ ยาวๆนิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะไปถึงการทำตาค่ะทุกคน เราก็จะวาดตาตามต้นแบบ เราคิดว่าน้องเป็นมังกรก็เลยวาดเขี้ยวให้น้องเขี้ยวเล็กๆ จากนั้นเราก็มาลงสีกันค่ะทุกคน โดยที่เราจะลงสีจากตาของน้องค่ะทุกคน ที่มีสองสี สีหนึ่งสีเทา สีหนึ่งสีแดง จากนั้นเราก็จะมาลงสีผมที่เราสุ่มได้เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน จากนั้นก็จะเริ่มลงสีที่เสื้อ เสื้อของน้องจะเป็นสีส้มนะคะ ทุกคน เพราะว่าผิวของน้องจะเป็นสีเหลืองอ่อน และตามด้วยหางและรองเท้า เราจะให้น้องเป็นมังกรที่สดใส เพราะน้องมีสีผิวสีเหลือง ซึ่งเป็นสีแห่งความสุขและมิตรภาพนะคะ ทุกคน เราได้ตั้งชื่อน้องว่าซัมเมอร์นะคะ ทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย